ฮือฮาภาพถ่ายวัยเด็กของชาอึนอูกำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาภาพถ่ายในวัยเด็กของชาอึนอูถูกโพสต์ลงในเว็บไซต์ออนไลน์ที่ชื่อว่า Atoland โดยโพสต์นี้ให้ใช้หัวข้อว่ามีการโพสต์ภาพถ่าย Pre-Debut ของชาอึนอู โพสต์ดังกล่าวได้รวบรวมภาพวัยเด็กของชาอึนอูหนึ่งในภาพเหล่านี้ก็คือภาพถ่ายของชาอึนอูและเพื่อนๆของเขาสำหรับภาพถ่ายจบการศึกษาระดับประถมศึกษา โดยในภาพจะเห็นว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาชาอึนอูมีดวงตาที่กลมโตและผิวขาวสะอาดแบบเดียวกับที่เขาเป็นที่รู้จักในฐานะคนดัง ชาวเน็ตหลายคนประทับใจกับภาพจริงของเขาที่สมบูรณ์แบบแม้ในวัยหนุ่มสาว ชาวเน็ตแสดงความเห็นว่าเขาดูดีมากแม้ในวัยประถม กับใบหน้าของเขาเล็กมากเขาหล่อมากกับเขาดูเป็นผู้ใหญ่มากถ้าเทียบกับนักเรียนประถม และเขาดูเหมือนผู้ใหญ่ในเมื่อเทียบกับเพื่อนๆของเขา และในปีที่ผ่านมาชาอึนอูยังได้รับความสนใจจากเว็บไซต์ชุมชนอื่นๆเป็นอย่างมาก ด้วยภาพวัยเด็กที่พิสูจน์แล้วว่าเขานั้นเติบโตมาอย่างมีคุณภาพจริงๆ ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ .com